ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน AI เรื่องการเกิดลมรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยครูเปาะ
ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีลมตัวน้อยกำลังตื่นขึ้น เจ้าลมจิ๋วสงสัยว่าเรามาจากไหนนะ แดดจ้าและเมฆนุ่มปรากฏตัว พร้อมพาเจ้าลมจิ๋วออกผจญภัย แดดจ้าบอกว่าแสงแดดทำให้อากาศร้อนขึ้น อากาศร้อนลอยขึ้น อากาศเย็นเคลื่อนเข้ามาแทนที่ นี่แหละการเกิดลม เจ้าลมจิ๋วพัดเมฆผ่านป่า ทำให้ฝนตกลงมา ลมช่วยให้เรือแล่นเด็กๆ สนุกกับการเล่นกลางสายลม ในเมืองกังหันลมหมุนด้วยพลังของลมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ลมยังช่วยพัดเมล็ดพืชให้กระจายไปทั่วทุ่งนา ครูปออธิบายว่า ลมเกิดจากอากาศร้อนและเย็นที่เคลื่อนที่ เจ้าลมจิ๋วพูดว่า ลมไม่ใช่แค่พัดเล่นนะ แต่มีความสำคัญมาก วันนี้ลมพัดอะไรให้เพื่อนๆบ้างนะ ลองสังเกตดูสิ